สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญกันนะครับ ในคดีที่สังคมให้ความสนใจมากๆ ก็คือคดีน้องชมพู่ แล้วก็คำตัดสินล่าสุดของศาลชั้นต้น ที่มีต่อลุงพลกับป้าแตน เราก็รวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลย ทั้งข่าวทั้งตัวคำพิพากษา แล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ เพื่อจะกลั่นเอาแต่เนื้อๆมาให้เห็นภาพรวมชัดๆกัน เป้าหมายก็คือ อยากให้เข้าใจว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลักฐานสำคัญคืออะไร ทำไมศาลถึงตัดสินแบบนี้ แล้วก็เส้นทางของลุงพลเองที่แบบจากผู้ต้องสงสัย กลายเป็นคนดัง แล้วก็กลับมาเป็นผู้ต้องคำพิพากษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย ย้อนไปจุดเริ่มต้นก่อนเนอะเหตุการณ์นี้คือ 11 พฤษภาคม63 นะครับ น้องชมพู่อายุ 3 ขวบ หายตัวไปจากบ้านที่กกอกมุกดาหาร
ค่ะ แล้วอีก 3 วันต่อมาคือวันที่ 14 ถึงไปเจอร่างน้องเสียชีวิตอยู่บนเขาภูเหล็กไฟ
ครับ ซึ่งก็ห่างจากบ้านไปพอสมควรประมาณ1.5 ถึง 2 กิโลเมตรได้
ใช่ค่ะ แล้วสภาพพื้นที่ตรงนั้นนะคะมันเป็นทางลาดชันค่อนข้างชันเลย ประกอบกับระยะทางด้วย ก็เลยเชื่อกันว่าเด็ก3ขวบไม่น่าจะเดินขึ้นไปเองได้นะ
อืม ก็ต้องมีคนพาไปว่างั้นเถอะ
ค่ะ ข้อสันนิษฐานหลุดก็เป็นแบบนั้นค่ะ
การสืบสวนมันก็เลยพุ่งเป้าไปที่คนใกล้ชิดเลยทีนี้ ในบรรดาญาติๆหรือคนในหมู่บ้าน 14 คนที่โดนสอบปากคำเนี่ยมีแค่ลุงพลคนเดียว ที่แบบยืนยันที่อยู่ตัวเองได้ชัดเจน ในช่วงเวลาที่น้องหายไป
ค่ะ ตรงนี้มีจุดที่น่าสังเกตในคำให้การของลุงพลอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างแรกคือเขาอ้างว่าป้าแตนโทรไปบอกเรื่องน้องหาย
อือหือ
แต่ตอนนั้นคือครอบครัวมีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วมันอยู่กับป้าแตนไงคะ มันก็เลยโทรหาลุงพลไม่ได้
อ๋อ อ๋อ ครับครับ เข้าใจได้
แล้วก็มีอีกเรื่องคือ ตอนที่ลุงพลไปเจอพระรูปหนึ่งที่วัดท่านชื่อพระบอนนะคะ ลุงพลพูดกับท่านว่า หลานหายเกือบไม่ได้มาส่งพระ
ครับ
ซึ่งณตอนนั้นน่ะ ลุงพลที่ไม่มีโทรศัพท์ไม่ควรจะรู้เรื่องว่าหลานหายไปแล้ว
อาใช่ๆมันก็ดูแปลกๆนะครับ นอกจากคำให้การก็มีพยานบุคคลด้วยใช่ไหมครับนายวอกับนางพอ
ค่ะ ในชั้นสอบสวนเนี่ยทั้งสองคนให้การว่าเห็นลุงพลอยู่แถวแถวสวนยางพารา ซึ่งมันเป็นทางที่ไปจุดที่น้องหายตัวไปได้พอดีในช่วงเวลาเกิดเหตุเลย
ครับ แต่เหมือนนางพอมากลับคำให้การทีหลังในชั้นศาล
ใช่ค่ะ แต่ว่าศาลท่านก็ยังให้น้ำหนักคำให้การเดิมในชั้นสอบสวนมากกว่า เพราะมองว่าการเปลี่ยนคำให้การอาจจะมีเจตนาช่วยจำเลยก็ได้
ครับ จากข้อพิรุธคำให้การพยานบุคคล ก็นำมาสู่หลักฐานที่แบบหลายคนมองว่าสำคัญสุดๆเลย คือหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์เรื่องเส้นผม
ใช่ค่ะ อันนี้คือไฮไลท์เลย มีการเจอเส้นผมของน้องชมพู่หลายเส้นนะ ใกล้ๆจุดที่เจอศพ ซึ่งลักษณะมันเหมือนถูกตัดด้วยของมีคม
ครับ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ พอเอาไปตรวจเปรียบเทียบเนี่ย พบว่าเส้นผมหนึ่งเส้นที่เจอในรถของลุงพลนะ มีรอยตัดทั้งองศาหน้าตัดพื้นผิวอะไรพวกเนี้ย มันไปตรงกับเส้นผมอีกสองเส้นของน้องชมพู่ที่อยู่บนเขา
โอ้โห ตรงกันขนาดนั้นเลย
ค่ะ คือผู้เชี่ยวชาญก็เลยเชื่อว่าเส้นผมสามเส้นเนี้ยมันน่าจะถูกตัดในครั้งเดียวกันด้วยมีดหรือวัตถุมีคมอันเดียวกัน
ศาลก็เลยให้น้ำหนักกับหลักฐานชิ้นนี้มาก ๆ เชื่อว่าลุงพลเป็นคนตัดผมนั้น แล้วอาจจะไม่ทันสังเกตว่ามีผมตกในรถตัวเอง กลายเป็นหลักฐานมัดตัวไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะผมมันเล็กมากๆ อาจจะไม่ทันเห็นจริง ๆ
ครับ ด้วยเหตุผลหลักฐานต่าง ๆ เหล่านี้แหละ ศาลจังหวัดมุกดาหารก็เลยพิพากษาเมื่อ 20 ธันวา 66 นะครับ ให้จำคุกลุงพล หรือนายชัยพลวิภาเนี่ยรวม 20 ปี
ค่ะ จากสองข้อหาคือประมาททำให้คนอื่นตาย 10 ปี แล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ไปจากพ่อแม่อีก 10 ปี
รวมเป็น 20 ปี แล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วย ส่วนป้าแตนหรือคุณสมพรหลาโพศาลยกฟ้อง
ใช่ค่ะ คือศาลมองว่าหลักฐานมันยังไม่พอจะชี้ว่าลุงพลมีเจตนาฆ่า หรือว่าทอดทิ้งโดยตรง อาจจะแบบน้องหมดสติไป ลุงพลอาจจะเข้าใจผิด หรือไม่ได้ดูให้ดีเลยเอาไปทิ้งไว้ มันก็เลยเข้าข่ายประมาทมากกว่า
อ๋อครับ
ส่วนป้าแตนถึงแม้จะมีเส้นผมที่ mtDNA ตรงกับสายแม่ของป้าแตนตกอยู่แถวนั้นเหมือนกัน แต่ mtDNA เนี่ยมันระบุตัวบุคคลชัดๆ ไม่ได้เท่า DNA ปกติไงคะ ศาลก็เลยต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยไปในข้อหาร่วมกันย้ายศพ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมครับ เหมือนมีความเห็นแย้งด้วย
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก มีความเห็นแย้งจากผู้พิพากษาระดับสูงเลย คืออธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 กับผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ท่านทำบันทึกไว้เลยนะคะ ว่าพยานหลักฐานของฝั่งโจทก์เนี่ยมันยังมีความน่าสงสัยอยู่ ควรจะยกฟ้องจำเลยที่ 1 หรือลุงพลไปด้วยซ้ำ
โห อันนี้สำคัญเลยนะ แสดงว่าแม้แต่ในหมู่ผู้พิพากษาเองก็ยังเห็นต่างกันเรื่องหลักฐาน
ใช่ค่ะ แล้วความเห็นแย้งนี่มันบันทึกเป็นทางการด้วย ฝ่ายจำเลยเขาก็คงจะใช้ประเด็นนี้แหละสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์แน่นอน ล่าสุดลุงพลก็ได้ประกันตัวออกมาแล้วด้วยหลักทรัพย์ 500,000 บาท
ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่มันเกิดคู่ขนานกันมาตลอดก็คือ ปรากฏการณ์ลุงพล fever เนี่ยแหละครับ จากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นคนดังเฉยเลย มี#save ลุงพลแฟนคลับเยอะมาก
อืม ใช่ค่ะ มีเปิดช่อง YouTube รับรีวิวสินค้า เดินแบบถ่าย MV ร้องเพลงกับคุณจินตลาภูลลาภก็ยังมี
ใช่ใช่เพลงเต่างอยดังมากตอนนั้น
ค่ะ ซึ่งความดังทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนที่คดียังไม่สิ้นสุดเลยนะ แล้วตัวลุงพลเองก็ยังอยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัยคดีร้ายแรง แล้วก็มีคดีอื่นๆตามมาอีกอย่างเรื่องบุกรุกป่าหรือกระทบกระทั่งกับนักข่าว
ครับ มันก็ซับซ้อนไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เอาละครับ สรุปประเด็นสำคัญวันนี้ ศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกลุงพล 20 ปี ข้อหาประมาทโต้กับพรากผู้เยาว์ หลักฐานสำคัญก็คือเส้นผม แต่ก็ยังมีความเห็นแย้งจากผู้พิพากษาอาวุโสอยู่ คดีต้องไปต่อชั้นอุทธรณ์ส่วนป้าแตนศาลยกฟ้อง
ค่ะ คดีนี้มันสะท้อนพลังของหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์จริง ๆ นะคะ เส้นผมเล็ก ๆ ที่แทบมองไม่เห็นเนี่ย กลายเป็นกุญแจสำคัญได้เลย แล้วก็เห็นความยากในการพิสูจน์เรื่องเจตนาทางกฎหมายด้วย แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยถึงอิทธิพลของสื่อกับกระแสสังคมที่มีต่อคดีมาก ๆ
ครับ คำถามสุดท้ายที่อาจจะชวนให้คิดกันต่อก็คือ ปรากฏการณ์ความดังที่มันเกิดขึ้นกับคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาร้ายแรงแบบนี้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมเราบ้าง เกี่ยวกับมุมมองต่อกระบวนการยุติธรรม หรือการหาความจริงในยุคที่ข้อมูลมันท่วมท้นไปหมดอะไรแบบนี้นะครับ